ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมเราต้องดูแล
อืม
เออไม่อยากดูแล้ว พอไม่อยากดูแล้วมีคำนี้เลยที่ฟรังถาม แต่เขาเป็นแม่นะ
อืม
มันก็มีคนมาให้กำลังใจหลายคนแหละ แต่บางคอมเมนต์เขาก็จะแบบ เขาไม่ได้ปรารถนาร้ายกับเรา รู้ไหมว่าพี่อ่านข้อความแบบนี้แล้วพี่แบบตั้งคำถามมากเลยว่า
อืม
แล้วยังไง แล้วฉันต้องดูไปถึงเมื่อไหร่ คำว่ากตัญญูสำหรับพี่อ่ะ พี่ไม่ซื้อ แต่พี่ไม่ได้บอกว่ากตัญญูไม่ดีนะแต่ถ้าจะบอกว่าเราต้องดูแลใครสักคนหนึ่งเพียงเพื่อความกตัญญูอ่ะ
อืม อืม
มันไม่พอกับสิ่งที่พี่เจอ
อืม
อนาคตพี่ยังไม่รู้หรอก แต่วันเนี้ยเขายังพอรู้เรื่องเนาะยังยิ้มให้เราอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเขาไปอยู่ที่อื่น คือยังไงซะถึงที่อื่นเราใช้เงินจ้างอะแต่อันนี้เราเป็นลูกอะเนาะ เออเราอาจจะดูแลได้ได้ประมาณนึง
อืม
แต่เราคิดว่าเราก็ดีดีมากๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้แม่ไปลำบากหรือถ้าแม่จะต้องอยู่คนเดียวเลย
ลำบาก
เขาดูแลตัวเองไม่ได้นะ เราไม่อยากให้แม่เป็นแบบนั้น
อืม
พี่ก็เลยคิดว่าโอเคเนี่ยเป็นเหตุผลที่เราจะดูแลกันต่อไป
อืม